คือวันเนี้ยเนี่ยมีเรื่องมาฝาก
ครับ
ตอนเนี้ยมันตอนเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นยุคของเยาวชนละ
อา <chuckles> ผมไม่ได้พูดนะ คุณเปิดนะ
เอ้า
อา <chuckles>
ก็ผมต้องบอกว่ามันเป็นยุคของเยาวชน
อาจริงอาจริง ก็
คือ
เด็กรุ่นใหม่
คือวัน คือวันนี้เยาวชนทำอะไรเนี่ย
ครับ
บางทีบางทีผมเองก็เป็นเนี่ยบางทีเราอายุเยอะๆแล้วที่อยากฟังเด็กมั้ง
อืม อา ตะกี้อย่างไอ
มัน
ไอโซน ตะกี้ นี่ก็ตัวอย่างนะ
เรื่องอะไรนะ
ไอโซนตะกี้
เออไอโซนกับอิส
<chuckles> อิส
ไอวัน
ไอวา
ก็เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างนะ
ที่เอ้ยไอ้บางทีเว้ยเราไม่รู้เรื่องเว้ย
ใช่ ๆ
คือเวลาผมกับคุณแอ้หาข้อมูลแล้วอะไรมันต้องชัวร์
ครับ
ผมถึงเอามาเล่า
อืม
พอเมื่อกี้ถ้าเอ่อเรียนตามตรงนะถ้าผมอ่านไอโซนมาเนี่ยเด็กๆที่ฟังอยู่อ่ะ
เขินเลยนะ ก๊าก ลั่นเลยนะ
อือหือมันไม่กล้ามันด่าพ่อล่อแม่เราแน่เลย
<chuckles> อา
คือมันไม่ใช่เพราะมันเป็นไอดอลเขาด้วย
ครับ
เวลาเวลาเราไม่รู้อะไรบางทีเราต้องฟังเด็ก
ใช่
แล้วข่าวเข่าวนานาต่างๆประการของช่วงนี้
ครับ
ของบ้านเมืองเนี่ยก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันมีมันมีเรื่องของเราต้องพูดตรงๆไปเลยว่าม็อบ
ม็อบ อา
ม็อบของเยาวชน
เยาวชนนะ
เราไม่ได้บอกว่าเราสนับสนุนหรือเราเห็นด้วยเห็นต่างอะไรเราไม่ในรายการเราไม่ได้คุยเรื่องการเมือง
ครับ อา
หรือไปคุยกันเรื่องสิทธิ
ครับ
แต่เผอิญว่ามันมีเหตุการณ์แบบนั้น
เป็น แฟกต์ นะ อันนี้คือ แฟกต์ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
ก็เลยเอ๊ะเราลองยกตัวอย่างไอ้แรงบันดาลใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ไปคิดผ่านไปคิดถึงภาพยนตร์
ครับ
วันนี้หัวข้อที่เราจะนำเสนอ
ครับผม
เป็นช่วงทิ้งท้ายสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟัง
<chuckles> ไม่ทิ้งทวนนะ พูดเรื่องนี้ทิ้งท้าย
ทิ้งท้าย
<chuckles>
อาจจะเป็นการทิ้งทวนก็ได้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเราจะพูดถึงหนังเยาวชนปลดแอก
โอ้โฮ ทรงพลัง
เป็นไง
<chuckles> ทรงพลังอะต้องบอกว่าทรงพลัง
หนังเยาวชนปลดแอก
ครับ
คือเราก็ได้เรียบเรียงกันมาด้วยความคิดของเราสองคนแต่ท่านมีหนังเรื่องอะไรในใจก็
ใช่ เสริมได้หมด
เสริมได้หมด
แชร์กัน ถือว่าแชร์กัน
วันนี้เราจะนำเสนอหนังเยาวชนปลดแอกกัน
ครับผม
ว่าเอ๊ะมันมีหนังเรื่องไหนที่มันเป็นเยาวชนลุกคือปลดแอกอะไรกันสักอย่าง
อา มันทนไม่ไหวแล้ว
เนื่องด้วยกันอะไร
ครับ
ทำไมอ่ะ <laughs> ทนไม่ไหว
<laughs> มันทนไม่ไหว
อ่า
ใช่
เอาเอาเรื่องอะไรเราวันนี้เรายกตัวอย่างกี่เรื่องจริงๆเตรียมมาให้ท่านนี่หลายเรื่องนะเดี๋ยวเราแต่แต่เราจะยกมาสักแค่สักเท่าไหร่ดี
ครับ หกถึงเจ็ด เรื่องแล้วกัน
ห้าเรื่องพอ
<chuckles> อ้าว เหรอ
อ่ะห้าถึงหกเรื่อง
ครับ
เราไม่ได้จัดอันดับนะต้องบอกนี้เราไม่ได้จัดอันดับนะเราจะไล่เรียงไว้อ่ะ
อาๆแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆ
เอาเรื่องที่หนึ่งแล้วกัน
ครับ
เรามาเข้าเรื่องนี้ก่อนเลย Red Dawn
Red Dawn เป็นไง หน่วยรบวัยรุ่นนี่ชื่อไทยนะ
เหรอ
หน่วยรบวัยรุ่น
ชื่อไทยต้องบอกก่อนว่า
เวอร์ชันเก่า
Red Dawn เนี่ยมีสองเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์
ครับ ครับ
คือปี หนึ่งเก้าแปดสี่
ครับ
ของ Patrick Swayze เล่น
Patrick Swayze ใช่
อ่าแล้วก็เมื่อไม่นานนี้
สองพัน เท่าไร ผมจำไม่ได้
อ่าคริส เฮมสเวิร์ธ
อาแต่ชื่อหน่วยรบวัยรุ่นนี่คือเวอร์ชันเก่านะ
เล่น เวอร์ชั่นเก่าคุณชอบอยู่แล้วคุยหนังเวอร์ชั่นเก่า อ่ะ Red Dawn เป็นไงไหนเล่าสิ
Red Dawn นี่คือว่ามันเกิดสงครามอยู่ดีก็มี
มีกลุ่มกองกำลัง
มี ใช่บุกขึ้นมา
บุกขึ้นมา
แตกตื่นทีนี้หนีตายกันปุ๊บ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 
ชาวบ้านชาวเมืองในเมืองนั้น
อยู่ทำไมอ่ะเออ
แตกตื่นกัน
มาแล้วอ่ะ
ท่านลองจินตนาการนะนอนหลับอยู่ดีอะ
เสียงรถถังเป็นไง
ปัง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 แล้วล้อม แล้วคนไม่ได้ตั้งตัว
ใช่แตกสิแตกคือแต่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
อืมแล้วไง อืม
เฮ้ยยอมไม่ได้
ครับ
เราจะให้เขามาบุกมายึดได้ไง
อืม
นี่มันถิ่นฐานของเรา
อืม
มันต้องรวมตัวกันสู้
นี่มันบ้านของเรา
ใช่
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นหน่วยรบวัยรุ่นนะ
ก็เลยนักรบวัยรุ่นพวกนี้ก็เลยถือ ถือปืนถืออะไร
ไปสู้นะเพื่อปกป้องบ้านของตัวเอง
ไปสู้ จริงๆ ต้องบอกว่าหนังมันก็สะท้อนจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเขาล่ะ
ใช่ ใช่
มันเป็นหน้าที่ของคนที่ต้องต่อสู้
ถูกต้อง
อ่าก็เรดดอนสะท้อนภาพลักษณ์ของวัยรุ่นปลดแอกที่ลุกขึ้นมา
ปกป้อง
ต่อสู้ปกป้องกับสิ่งที่เขาคิดว่าไม่ยุติธรรม
ใช่
อืมก็ไปหามาดูครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดู
มีสองเวอร์ชันนะ
สองเวอร์ชันแต่เวอร์ชันใหม่น่าจะหาง่ายสุดคิดไทยนิวส์เวิร์ด
ครับ อ่าใช่
นะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากดูเอ่อเวอร์ชันเก่าหน่อยชื่อไทยว่า
หน่วยรบวัยรุ่นนั่นไง
หนังมันกิ๊บเก้า อย่างนี้บางคนเออไม่เอาดีกว่า <laughs> จะพูดเรื่องนั้นไม่เอาดีกว่าอ่ะอ่ะ Red Dawn ครับแนะนำไปดู
ครับ
นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องต่อไป
แฮร์รี่ก่อนไหม
แฮร์รี่
แฮร์รี่ ไม่ใช่แฮร์รี่จ่าแฮร์รี่ปืนโหดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
นี่คุณเอาภาคสุดท้ายเลยนี่
ภาคสุดท้ายผมมาเป็น And the Deathly Hallows Part ทู นะ เพราะมันเป็นบทสรุปทุกอย่างของเรื่องราวที่
ทำไมต้องเป็น
ที่ปูมาทั้งหมด
คือแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เป็นนวนิยายเยาวชนด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ เอ่อผสมจินตนาการ
ใช่
ภาคก็เรียนรู้หนังนี่ดีนะเรียนรู้กัน
แต่ละเล่มแต่ละภาคก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะ
การเติบโตตั้งแต่เด็ก
เนื้อหาก็จะเข้มข้นเรื่อยๆใช่
เข้าสู่วัยหนุ่มสาวโตเป็น
ใช่ มีอารมณ์ร้อนมีอะไรอ่า
อืม ภาคคือเราเราแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์รู้อยู่แล้วมันเป็นการเติบโตถ้ายิ่งเป็นแฟนหนังเราจะเติบโตกับตัวละคร
ครับ ครับ
ที่เล่นในชุดเดียวเนี่ย
ใช่ผูกพันนะแฟนๆ
ไปเรื่อยๆจนโตอ่ะ
ใช่ ครับผม
คือแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ่อ and the Deathly Hallows Part ทู
มันเป็นบทสรุปของทุกอย่าง
มันเป็นยังไง
ก็คือมันถึงจุดแตกหักแล้ว
ครับ
ระหว่างอ่าคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
อืม
<laughs> คุณรู้ไหมว่าใคร
ลอร์ดวอลเดอมอร์อ่า
อ่าใช่ใช่
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมใช่แล้ว
ชักใยอยู่ข้างหลัง
ผู้ใหญ่นี่ก็พากันหวาดระแวงอย่าไปพูดนู่นนั่นนี่
อืม
อันตรายไปหมด แต่อันเนี้ยมันมาถึงบทสรุปแล้วที่นักเรียนทุกคนในฮอกวอตส์ต้องจับมือกันกับผู้ใหญ่ จับมือกับผู้ใหญ่เพื่อต่อสู้กับลอร์ดโวลเดอมอร์
อืม
มันก็เลยเป็นการต่อสู้ของเยาวชน
เป็นการ
นักเรียนฮอกวอตส์นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นแค่การเรียนการสอนตั้งแต่ภาคแรกนะการรู้จักเพื่อนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันความรักและแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องเรื่องของปริศนาอะไรมาอยู่เรื่อยๆภาคนี้ก็เป็นการรวมกลุ่ม
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ ขมวดทุกอย่าง
คลี่คลายแล้วก็ต่อสู้กับอำนาจมืด
ครับ ใช่ ที่หลอกหลอนพวกเขามาโดยตลอด
โอ้โห
เป็นไง
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ครับ ลอร์ดโวลเดอมอร์
ใช้ได้เรื่องนี้ใช้ได้เรื่องนี้เอาเรื่องนี้เลยเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สามแล้วนะ
<laughs> อ่า ครับ
Class of ไนน์ทีนไนน์ตี้ไนน์
เป็นไง
เป็นไง ท่านขั้นซีดคือบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อผมพูดอย่างนี้เพราะว่าหนังเนี่ยเป็นหนังเขาไหม
อ่า ครับ เขาต้องบอก
โคตรเขาเลย
<laughs>
แกคือหลายๆท่านเคยดูนะฮะผมไม่ได้บอกว่า
ผมว่าน่าจะมีคนเคยดูนะยุคหนึ่งนะ
เคยดู
มันก็
แต่หลายๆท่าน
ตามร้านวิดีโอนะ อ่า
ไม่ได้ดู
ใช่
เล่าเรื่องย่อสักนิดได้ไหมคุณแน่
ได้ ก็คือหนังเนี่ยจะเล่าถึงโลกอนาคตตอนนั้นเนี่ยคือปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
อืม
ก็คือโลกอนาคตของในหนังนะ
ครับ
ก็คือสังคมนี่มัน มีแต่อาชญากรรมและ โรงเรียนนี่ก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยแล้ว เด็กนักเรียนกลายเป็นอาชญากรกันหมด
ครับ
ทางผู้ใหญ่ เอ๊ะ ทำไงดีวะ เอางั้นงี้ กูสร้างหุ่นยนต์เลย สร้างหุ่นยนต์มาเป็นคุณครูเพื่อที่จะดัดนิสัยนักเรียน
อืม เดี๋ยว
ดื้อนักใช่ไหม
ขอพอดนิดนึง
ครับ
ชื่อไทยว่าอะไรนะ
เหี้ยมหุ้มเหล็ก
โอ้โหต่อต่อต่อ
อ่า เหี้ยม
มีครูเป็นหุ่นยนต์
<chuckles> อ่า เป็นหุ่นยนต์
เออ
เพื่อที่จะมาอบรมดัดนิสัยให้เข้ารูปเข้ารอยตามวิธีคิดของเขา
คือ ตามยุคนั้นเขาเรียกว่านักเรียนมันเฮี้ยว
อ่า มันเหี้ยว มันเหี้ยว
อ่าตามตามศัพท์ไว้วันนั้นนะ
ใช่ ใช่
มันเฮี้ยวเกินไปอ่ะพวกเธอเนี่ย
ใช่ <chuckles> ต้องจัดการด้วยคุณครูหุ่นยนต์
เออ
ปรากฏว่าไอ้คุณครูนี่ทำเกินกว่าเหตุ ไปไปมาๆไม่ได้อบรมมาสิ ฆ่านักเรียนนะดิ
ไม่มีจะมันหุ่นยนต์ไม่มีจริยธรรม
ใช่
ไม่ได้แฝงมาด้วยความ
ใช่
แต่มีแต่เทคโนโลยี
ใช่
อืม
สังหารนักเรียนซะ นักเรียนก็ทำไงเอา เฮ้ย ไม่ถูกต้องกันนะ เกินเลยไปแล้วนะ
มันถึงขั้นคนตายอ่ะ
ใช่ ต้องรวมตัวกันปลดแอก
รวมตัวกันปลดแอก
<chuckles>
ลุมสกรรมครู
ใช่ ให้มันรู้แล้วรู้รอด
เพราะเป็นการต่อสู้ซึ่งในยุคนั้นนี่พล็อตมันแบบโอ้โหอาถรรพ์นะ
อาหารอาหาร
แล้วก็หนังสนุก
สนุกมาก
ใช้ได้เลยผมจำได้ผมดูตอน วัยรุ่นเหมือนกัน
<chuckles>
คุณคุณ
เป็นไงเดือดไหม
อ่ะผมชอบ
อา <chuckles>
ผมชอบต่อจากคนเหล็กยุคนั้นเนี่ยมันจะมีหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าแหมมันเป็นโลกเอ่อไซไฟที่แฟนตาซีจังเลย
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
นะ คือเหมือนตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ย
ครับ
ไอ้ครูคนนี้ไอ้ไอ้ไอ้ครูพละคนเนี้ย
อา
มัน
คุณครูปกครองนี่ทำกับเราเกินไปหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ครูปกครองมันเป็นครูพละด้วยไง
ใช่
มันดูตัวใหญ่กำยำไง
อาใช่ๆ
ผมไม่เข้าใจทำไมครูปกครองต้องเป็นครูพละ
<chuckles> ก็นั่นน่ะสิ
เออก็เป็นหนังที่แนะนำให้ดูเป็นหนังที่สนุกด้วยแล้วก็
ใช่แนะนำ สนุกครับสนุก
เยาวชนปลดแอกเนี่ย
ปลดแอก
ปลดแอกจริงๆหนังเรื่องนี้นะครับเรื่องต่อไปโอ้เรื่องนี้ไม่น่าจะติดโผเป็นเรื่องที่สี่แล้วนะ
ครับ อืม ครับ
A Nightmare on Elm Street เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่
เป็นไง ครับ
เรื่องนี้ผมถามจริงนะนี่คนทางบ้านก็จะสงสัยแหละนี่มันหนังผี
ครับ Freddy Krueger นะ
นี่เป็นหนังนี่เป็นหนังสยองขวัญ
ใช่
เป็นหนังสยองขวัญขึ้นหิ้ง
ครับ
ของเวสคราเวน
อา อุ๊ย ครู
อืมแล้วคุณเอา A Nightmare on Elm Street มาเป็นหนังเยาวชนปลดแอก
ต้องใส่ไว้ ผม ต ผม ผมต้องยัดเลยแหละเรื่องเนี้ย
อ่ะคือเรื่องราวเนี่ยคือถ้าถ้าเล่าแบบบางๆเนี่ย
ครับ
ทุกคนทราบเลย
ใช่
เพราะว่าเฟรดดี้จะเข้าฝัน
แล้วก็ฆ่านะ ถ้าคุณตายในฝันคุณตายจริง
แล้ว แล้วก็ฆ่าพวกวัยรุ่น
ใช่ หลอกหลอนพวกวัยรุ่นนะ
หลอกหลอนพวกวัยรุ่น
ครับ
คือพล็อตบางๆอ่ะมันเป็นอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ทำไมคุณยกเรื่องนี้มา
ต้องบอกว่าถ้าคุณไปดูภาคแรกเนี่ย เขาจะเล่านะว่าไอ้ตัว Freddy Krueger เนี่ย จริง ๆ มันเป็นฆาตกร ก่อนที่มันจะเป็นผีนะ มันเป็นฆาตกรที่ลวงเด็กไปฆ่านะ
อืม
ไป ๆ มา ๆ เนี่ย พอลวงไปมาก ๆ พวกผู้ใหญ่ทนไม่ได้ไง จัดการพิพากษาเป็นศาลเตี้ยเสียเอง ก็เลยจับ
อืม
Freddy Krueger นี่โยนเผา เผาทั้งเป็นเลย เสร็จแล้วเนี่ยพอ Freddy Krueger ตาย พวกผู้ใหญ่เนี่ยก็เก็บเรื่องพวกนี้ซุกไว้ใต้พรมทำลืม ๆ ไป เป็น
ว่าว่าการสังหารคนคนหนึ่งที่มันเป็นคนร้ายเนี่ยแหละ
ใช่
แต่ว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่ากูฆ่า
เออ ทำเป็นไม่รู้ อา ทั้ง ๆ ที่ตัวเองก็ทำผิดกฎหมายด้วยนะ เป็นศาลเตี้ยเนี่ย
อืม อืม
เออ ซุกไว้ใต้พรม
อืม
หารู้ไม่วันดีคืนดี
ครับ
ไอ้สิ่งฝันร้ายเนี่ยมันกลับมาในรูปของผีร้าย เป็นฝันร้ายที่สุดท้ายมันกลับมาหลอกหลอน
ลูกหลาน
ลูกหลานของตัวเอง
อื
ไง
มโอ้โหนี่
แล้วคนที่ต้องต่อสู้กับฝันร้ายเนี่ยกลายเป็นคนรุ่นหลังนะ
ที่ไม่ได้เป็นคนก่อ
ใช่ใช่
ก่อเหตุ คนก่อเหตุเนี่ยเป็นคน
คนรุ่นก่อน
คนรุ่นก่อนแต่คนรุ่นหลังเนี่ยต้องมารับชำระบาป
รับใช่ แล้วก็ต้องเผชิญกับฝันร้าย สู้กับฝันร้ายนี้
โอ้โห
เป็นไง เป็นไง ขนลุกแล้ว
ปวดขี้
<laughs>
A Nightmare on Elm Street ฮะ
อา หนังก็
คือเกิดท่านดูไปหลายภาคแล้วก็เออดูด้วยความสนุก
ครับ อา ใช่
แต่ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งช่วงจังหวะนี้
ภาค หนึ่ง นะ ครับ
เราเล่าไปแล้วก็เหมือนกันผมก็จะย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
อืมๆ
เหมือนหนังบางเรื่องเนี่ยยุคสมัยมันจะพาไปความคิดคนละแบบ
ใช่อาจจะเห็นมุมมองใหม่
อืม
ๆ จากหนังเก่า ๆ นะ
ครับ
ครับผม
ก็มีเรื่องสุดท้ายครับ
ครับ
คุณแอ้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้
อืม
ทุกวันเนี่ยผมเห็นสัญญาก็บางคนก็บอกว่ามาจากภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ภาพยนตร์ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือหนังเยาวชนปลดแอกก็คือ The Hunger Games
อืม
ปี สองพันสิบสอง
อา ภาคแรกนะ
ภาคแรก นะครับอ่ะเล่าเรื่องย่อๆนะ
ก็คือเป็นโลกอนาคตเหมือนกัน
อืม
ก็คือว่า แต่ก็จะถูกแบ่งเป็นเขตๆนะ
อืม
เออโลกนี่จะถูกแบ่งเป็นเขตๆใครอยู่เขตไหนเขตไหน เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อง่ายต่อการปกครองต้องใช้ความกลัว สร้างความกลัวขึ้นมา ด้วยการจัดการแข่งขัน Hunger Game
อืม
ให้ตัวแทนแต่ละเขตส่งเด็กวัยรุ่น ส่งเยาวชน
คิดมาแข่งขันเนี่ย
ใช่มาไล่ฆ่า
แหมจริงๆอะผมชอบ Hunger Games ภาคแรกสุด
ครับ
เป็นมันคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ใช้ทุนสูงนัก
ใช่
เพราะไม่รู้ว่าอนาคตแฟรนไชส์นี่จะเป็นยังไง
จับอ่า ครับ
แต่ดูกลมกล่อมมากภาคแรกสำหรับผมนะ
อืม อ่าอ่า
สำหรับท่านอื่นๆไม่รู้ยังไง
ครับ
นะครับแต่สำหรับผมภาคแรกกลมกล่อม
ครับ
แล้วก็ซ่อนสัญญาทางเอ่อเรียกว่าทางสังคมไว้พอสมควร
ใช่ ใช่
แล้วมันก็เป็นที่มาของหนังเรื่องนี้ที่เราจะเห็นการชูสามนิ้ว
สามนิ้วนะ ก็กลายเป็นสัญลักษณ์
บางคนเข้าใจว่าเออมาจากเรื่องหนังเรื่องนี้
อืม
สามนิ้ว
ครับ
ผมอยากให้คุณแอ้อธิบายเรื่องสามนิ้วหน่อย
ครับ <chuckles>
คือ
ก็
ถ้าผมเข้าใจ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเอ่อสองนิ้วเนี่ยใช้กับลูกเสือสำรอง
อ่า
สามนิ้วเนี่ยใช้กับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ พอสี่ห้านิ้วเนี่ยเป็นทหารตำรวจไปแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ก็คือว่าสามนิ้วเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับที่ซ่อนเร้นมาจากประวัติศาสตร์เรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศสนะ
อ่ะ โอ
ตั้งแต่ปี
้
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ไปอ่านเองใน Google แล้วกัน
ใช่แต่ว่าความหมายของทั้งสามเนี่ยสามนิ้วเนี่ยนะครับเขาหมายถึงสันติภาพเสรีภาพและภราดรภาพครับ
อืม
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า Hunger Games สร้างมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือมีที่มาที่ไปที่ที่นิยายหยิบออกมาใช้เหมือนกัน
สัญลักษณ์เนี้ย ใช่บางคนบอก คือบางผมเห็นหลายๆท่านเข้าใจว่านี่คือสัญญาของ
ครับ
Hunger Games แล้วเขาจะพ่อไปเปรียบเทียบกับ
Hunger Game
Hunger Games
อ่าแต่ก็ต้องบอกว่า
แต่แต่
Hunger Game เป็นเหมือน pop culture ที่ทำให้
อ่าใช่ใช่ใช่ทำให้สัญญานี้มันผุดขึ้นมาอีกครั้ง
ใช่ใช่ครับ
นะก็ The Hunger Games ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังเยาวชนปลดแอก
ครับ
ที่ดูทีไรก็ก็รู้สึกว่าเออทำไมชีวิตวัยรุ่นมันช่างทรมานอย่างนี้
ใช่ก็เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยนะ
อืมนะครับก็นี่ก็น่าจะเป็นเท่าไหร่อ่ะห้าเรื่อง
ห้าเรื่อง
ที่ยกมาเป็นหนังเยาวชนปลดแอก
ครับ
แถมสักเรื่องไหม
อ่าได้ได้ได้ <chuckles> ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ได้
เหรอ
<chuckles>
เอาเป็นเรื่องที่เอ่อฉายมานานนับหลายทศวรรษ
ครับ
Star Wars ไปอ่ะ
อ่าใช่นะถ้าคุณไปดูนี่จริงๆเป็นต้องบอกว่าเป็นมีความการเมืองนะอ่า
คือผมเนี่ยถามน้องๆหนูๆนะครับที่
หนูๆเลยเหรอ
เวลาไปเที่ยวอ่ะ
ครับ
เจอเด็กเสิร์ฟอ่ะเราก็ถามเอ้ยหนังใหม่เข้าอะไรดูไปดู
อ่า ดูเรื่องอะไร
ดูเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ก็บอกว่า เอออยากอยากดูเรื่องนู้นเรื่องนี้อ่ะตอนนั้น
อืม
Star Wars เข้าพอดีไม่ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ดูตั้งแต่ภาคแรกกลัวดูไม่รู้เรื่องไปถามน้องๆแถวบ้านบอกว่า
อา อาๆครับ
ไปดู Star Wars แล้วก็หลับ ภาคล่าสุดเนี่ยภาคท้ายเนี่ย
อืม อา
ก็หลับผมก็เลยบอกเออจริงๆหนังมันนานแล้วนะ
ๆ ใช่
คือจริงๆจริงมันต่อเนื่องกันด้วย
ครับ
เรื่องเรื่องมันต่อเนื่องแต่โครงสร้างหลักๆของมันนะคุณแอร์ก็เป็นเรื่องของการกบฏ
ครับ ใช่
ต่อต้านกับ
อำนาจมืดนะ
อำนาจมืดโอ้โหหนังเขาจำลองแม้กระทั่งนะมันมีเหมือน
ฉากในสภงสภาใช่
สภา แล้วเบื้องหลังสภา
ครับ
มีคนชักใยอยู่
ใช่ แล้ว
ลูกน้องส่งลูกน้องไปอยู่ในสภา
อืม
ชักใยอยู่ในในอำนาจ
ใช่
คือหนังบางส่วนบางตอนเนี่ยวัยรุ่นบางท่านอาจจะดูว่ามันยืดเยื้อ
ครับ ใช่ๆคุยเยอะ
เพราะว่ามันมีเรื่องการเมืองเข้ามาผสม
บาง episode เนี่ยคุย
ใช่ คุยเยอะ
การเมืองเยอะ
คุยเยอะคุยการเมืองเยอะเล่าถึงลูกเต้าเหล่าใคร
ครับ ใช่
โยงใยกันเป็นทอดๆคุณต้องจำตัวละครหลายตัว
ใช่
เพราะว่าตัวละครหลายตัวมันจะพลิกบทบาทพลิกมิติพลิกหน้าตามัน
เชื่อมโยงไปหาคนนู้นคนนี้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้น Star Wars ก็เป็นอีกเรื่องนึงแนะนำให้ไปดูใหม่
เออ
ก็แต่ว่า Star Wars แต่ทุกภาคมันจะมีความเป็นขบถ คนเลวอยากเป็นคนดีคนดีอยากเป็นคนเลว
อา ใช่
อะไรต่างๆการต่อสู้กับตัวเองและการต่อสู้กับอำนาจ
การ ครับ
Star Wars ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นห้าบวกหนึ่งแถม
อาได้
หนังเยาวชนปลดแอก
ครับผม
อันนี้ก็เป็นข้อมูลและก็เป็นสารพันเราไม่มิอาจเรียกตัวเองว่าเป็นสาระได้เพราะว่าจริงๆสาระอยู่ที่ท่านเพราะว่าการดูหนัง
อืม ครับ
ไม่ว่าท่านจะตีความว่าเออบางคนบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ดี
อืม
ท่านอาจจะมองว่าดีเพราะสาระมันเกิดกับท่าน
ดี ใช่
สาระมันอาจจะไม่เกิดกับทุกคนหนังบางเรื่องเราพูดไม่ได้นะว่าเฮ้ย
ใช่
แม่งดีจังเลยว่ะ
อืม ๆ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีอีกคนนึงอาจจะไม่ดู
สำหรับบางคนใช่
สนุกแต่บางเรื่องอย่าไปดูถูกกันบางเรื่องคนบอกหนังเรื่องนี้ฉันชอบมากเลยเพราะมันอินนะ
ใช่ ครับ
เฮ้ยบางทีการคุยเรื่องหนังเนี่ยมันก็เหมือนการคุยเรื่องการเมือง
อา
เราแค่แลกเปลี่ยนกัน
ใช่
แลกเปลี่ยนทัศนะมุมมองแต่อย่า อย่างเราคุยกันเราจะไม่เอาไปบอกว่าเอ่อการดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วมาเข็นกับอีกเรื่องหนึ่ง
ใช
ผ่ มเช่นผมดูหนังโนแลนแล้วผมบอกว่าคุณเนี่ยได้แต่ดูหนัง เอ วี มันเนี่ยเข็นกันไม่ได้
อืม ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอรรถรสในการดู เอ วี เรื่องของ story มันอาจจะ
<chuckles>
ของคุณอาจจะเออเออ
คนละแบบกับ Nolan นะอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปรียบเทียบโนแลนกับ เอ วี เดี๋ยวมีคนดราม่า
<chuckles> ไม่หรอก ไม่หรอก
อ่า ก็อยากฝากไว้ว่ามันการดูหนังอะฮะมันเป็นการเสพความบันเทิงบางคนดูเพื่อความบันเทิง
ครับ
ไปดูหนังตลกก็ต้องตลก
อา
อ่าไปดูหนังที่อยากมีต่อมความคิดคุณก็ได้แบบนั้น
ใช่
ซึ่งโรงหนังเอ่อและหนังที่เข้าอยู่ตอนนี้มีหลากหลาย
หลากหลายนะ
นะครับก็แนะนำครับทั้งหนังที่เราเกริ่นไปหนังเยาวชนปลดแอกและหนังที่เข้าโรง ท่านก็โอ้โหที่จะเล่ามานี่ก็เป็นสิบกว่าเรื่องนะ
เยอะมากเลยนะ ใช่ครับ
สิบหกสิบเจ็ด เรื่องนะ
ครับผม
สนใจเรื่องอะไรหรืออยากค้นหาเรื่องอะไรไปดูแล้วก็แลกเปลี่ยนให้เราฟังนะครับวันนี้หมดเวลาครับ
ได้ครับ หมดเวลา อย่าลืมกดไลค์
ลา อ๋อเออลืมนะเนี่ย
กดแชร์
เนี่ยขนาดขนาด
กด Subscribe นี่ต้องเตือน
ขนาดดำเนินรายการเองยังลืมอ่ะ
อ่า
อ้าวก็ฝากกันสักนิดนึงไป
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่ง เพื่อเอ่อ
มีคลิปใหม่ปุ๊บ กดดูเลย
ก็ไม่มีมีแต่คลิปเราเนี่ย ถ้า
<laughs> มาบ้างไม่มาบ้างไง
คือถ้าท่านชอบคลิปเราเราก็จะมาอยู่เรื่อยๆ
ครับ ใช่
นะครับวันนี้วันศุกร์หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
รถจะติดด้วย
ใช่แล้วฝนตกอีกก็
นะครับ ใช่
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกัน
ครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ